มีเสียงมีเสียง
มีกระสุนให้เก็บเยอะแยะ
มีเสียงมีเสียง มีเสียง ไอแมงมุม ไอแมงมุมไอแมงมุมเขายุ่งหลังคาเอา
ด็อก เตอร์
ทางนี้ไปสัตว์
ทำได้เหี้ยอะไรของมันเนี่ย
ฮัลโหลโอ้โหแม่งเยอะแยะ โหแหลกอีกแหลกอีก
ผมดูคุณอยู่เนี่ย
โอ้ยแม่งอยู่นี่อีกโอ้โหเยอะแยะ เอ้ย
เราช่องนี่ฮะ
โอ้โห
บอกแล้วมันมีอย่างนี้มันต้องใช่อ่ะ
แน่นอนครับผมเกมแบบนั้นโอ้โหมาอีกแล้ว โอ้โห โอ้โหแม่งโอ้โหดู
กระสุนจะหมดแล้
ครับดูโอ้โหกำลังสไตล์นี่เต้นกำลังสไตล์เหรอมานี่เอาตายเลยนัดเดียว
ว
เอาโดนอ้าวโดน หายเงือบเชียว แม่งโคตรเกลียดมันมาแบบข้างหลังอย่างเงี้ยเกมแม่งซอมบี้เนี่ยอะไรวะมาข้างหลังเรา
เนี่ย วันนี้ภาพไม่ค่อยสวยนะเนี่ย
นะ
เกมนี้ภาพไม่ค่อยสวย
ก็แน่นอนแหละ ไปไหนวะ
เกมเพย์วันหรือไง
ฮะ
เกมเพย์วันหรือไงวะ
เข้ามั่นใจเหมือนกัน
เกมนี้มีภาคสองไหมเนี่ย
ผมไม่มั่นใจอาจจะมีออกมาข้างนอกเหรอวะ ไม่ใช่เป็นห้อง เข้ามาทำไมวะโอ้โหไม่ไฟไหม้อย่างนี้ก็ระเบิดตุ้มสิวะไอ้สัตว์ ตุ้มแน่ๆเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเข้ามาก่อนมีอะไรเก็บ
ตูม
ความปลอดภัยเก็บไว้ก่อน เก็บไปเก็บ
เป็นฟรายอ่ะ
โอ้นี่ไง ดูเบลเลอร์ อุ้ยมีเก็บเยอะเลย
กระสุนลูกมาก
เฮ้ยอะไรวะ มีไหมมีอีกไหมมีโอ้โหสั่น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 อุ้ย ตาย
โดนอะไรอ่ะ
มันทับเรามันระเบิดไงแก๊สมันระเบิดนี่ไงเห็นป่ะ มันระเบิดแล้วมันทับเรา โหลดเกม โหลดหรือเซฟ ก็หลังจากที่เราตายเมื่อกี้นี้ไอ้เหี้ยตายไปไงวะ สองวะ
โอ้ย ต้องสู้ไอ้พวกนั้นอีกทีอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
น่าเบื่อ
ต้องสู้กับมันนี้แม่งทำไงได้
ไม่น่าตายเลยเนี่ย
แม่งผมไม่น่าเข้าไปตรงนั้นเลยแต่มันมีลูกกระสุนปืนนะ คุ้มอยู่นะ เฮ้ยไม่โดนไม่โดน อุ้ย
มิสเตอร์คอป
อุ้ย อุ้ย
คอป
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มิสเตอร์คอป
หมดแล้วครับผม สำหรับปืนนี้หมดแล้ว อ๋อ frame rate ตก เหี้ยอย่ามานะเว้ย เราไปดูส่วนของโลกนะคือเราต้องรีบเอาเรารีบถอยมาไม่งั้นมันได้ตายแน่นอน เนี่ยรีบเอาปั๊บไม่รีบถอยมาเลย
โอ้มึงยักช้านี่หว่าแบ็คลิส
รีบไปเลยครับรีบไปเลย
มึงไม่ได้ชักเร็วๆอ่ะ
ไม่งั้นเราได้ตายแน่นอน โอเค
โอ้ไปโคตรเร็วเลยโอ้โหติดเกียร์หมา
เขาเรียกว่าหลอนนะหลอนจนต้องรีบไป ไอ้เหี้ย
นะท่าน
ทางไหนต่อวะเฮ้ยสั่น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 
มาสั่น
ก็ดึกไงสั่น ที่สงสัยไงระเบิดไงที่เราไปข้างล่างไงมันระเบิดอะ
แปลงร่างมันระเบิดโดนทับตาย
ไม่มีคนมา ไม่เจ๊ สวยเจ๊
เจ๊ผู้รอดชีวิต
เฮ้ยนี่ปันหน้าจะปันหน้า โดนหน้าหน่อยเป็นไงโดนหน้าหน่อยเป็นไง
ที่โตไม่ใช่เหรอคุณอย่ามามั่ว
ฮะ
มาเป็นโตไม่ใช่เหรอ
จะปันหน้าเป็นไง เอ้ย ฟาดหน้า
ฟันหน้าตรง
ฟาดหน้า
มันไส้อะไรกับมันเนี่ย
หลอนมันหลอนมันใกล้มันโอ้โหถูกเผาเลย มาดิมาดิพ่อไม่เบสบอลฟาดหัวแตกเลยสัตว์
เกมเป่า
เอาล็อกเก็ต ล็อกเก็ต
โขน
ล็อกหาโค้งเหรอ
ล็อก
อ๋อนี่เปิดได้
มันล็อก
อันนี้เปิดได้นะ
โอ้ แบ่งนู้นแบ่งนู้น
เฮ้ยเสียงโอ้ โหนึกว่าเสียงใครเสียงไอ้ล็อกไอ้ฮีโร่ เฮ้ยมีเสียงคนเดินด้วยป่ะ โอ้ มึงก็ยังจะมาอีกเนาะ เฮ้ยโดดได้โดดได้ด้วยโดดได้ด้วยโอ้โหโดดได้ด้วย สงสัยมันจะเป็นสไปเดอร์แมนจริงๆนะเนี่ย มีแอคมีขวาน ระหว่างแอคกับอันนี้เอาอะไรดีวะผมเอานี้ดีกว่ามันหนักว่ะ
ไปไหม
ขวานมันหนักนะมันดีอยู่ที่มันฟาดครั้งเดียวตายแต่มันหนักอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวมันจะเอานั้นดีวะ
โอ้ทำไมอ่ะควานหัวแข็งนะเฮ้
เฮ้ยแต่มันใช่ลองดูคือทุกอย่างเราต้องลองดูครับทุกอย่างไฟไหม้อีกไฟไหม้แต่เลือดไม่ลดแต่เลยนะมึง ไฟไหม้แต่เลือดไม่ลด อ่ะของหนัก อุ้ย อุ้ย
หนักไหม
โอ้กี่ตัวเนี่ย1 2 2ตัว เข้ามา
เจออาวุธใหม่แล้วได้เวลาลองอาวุธ
อุ้ยโอ้โหแทง อุ้ย
เป็นไง
โอ้โหตาครั้งเดียวตายเลย
โด คำเตือนจากซีโร่
นี่ครั้งเดียวตายเลย อุ้ยนี่ มันดึงไงมันดึงมันเอาแผงหน้ามาดึง
คำเตือนจากซีโร่
ว่า
มีอยู่จริง
คำเตือน คำเตือนเกมนี้หมดอายุ18 ปี ว่า <coughs> พอกูแม่ง ปิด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  ปลอดภัยไว้ก่อน โอ้ถูกเผาตายเลย คือกล่องยา เก็บมานะน้อง ไม่ต้องปิดประตูก่อนดิ
เก็บมาทำหอกอะไรของคุณเนี่ย
คือทุกอย่างเราต้อง save ครับผมเราต้องหัด save ไว้ save ตัวเอง save กระสุน ตอนไหนจะออกตอนไหนจะออกจากโรงพยาบาลสักทีวะเฮ้ยแม่ง
เพื่อความ อยู่รอด
โคตรโคตรเบื่อเลยอะไรวะแม่งโอ้โหมาโคตรไกลยังไม่ออกอีกโรงพยาบาล ไม่มีเสียงมาเสียงมามีเสียงมีเสียง เสานี่ไง โดนไหมยังไม่ตายอีกเหรอโดนไหมยังไม่ตายอีกเหรอ
มาแล้ว
เฮ้ยแม่งไม่มาไม่
ไม่ตาย
เดี๋ยว ผีแม่งซอมบี้ไม่หมดว่ะ โอเค เฮ้ยรีโว เจอกระสุนนัดแรกของรีโว
นี่กี่ทุ่มแล้ววะ
มันเต็มจอมัน
นี่มันกี่ทุ่มแล้วเนี่ย
ต้องมองไกลๆนะพีซีโร่แกห้ามแต่ถ้าผมมองไกลผมก็จะพูดเสียงค่อยนะ ต้องออกเสียงดังๆหน่อย
ไม่ได้อยู่ใกล้ตัวคุณเลยเนี่ย
ผมเล่นไมค์มุกไง อ่ะนี่ดู
มายมุกเนี่ย
เฮ้ยสั่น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 
โอ้ยเร็วอย่างรวดเร็วอ่ะ
เอาอีกแล้วเอา ติด frame rate ตกอีกแล้วครับ frame rate ตกอีกแล้ว โอ้โหสองตาย
หลับ
หลับเชียว ไอ้เหี้ย
เฮ้ยดูเกมใน Steam ก่อนแป๊บหนึ่ง
ฮะ
เดี๋ยวค่อยมาดู
เอาตามเลยตามสบายครับซีโร่เป็นไร
เกมใน Steam ก่อน
มีคนอยู่ก็อุ่นใจแล้ว โอ้โหแม่งมัน lag นะเดี๋ยวผมรอให้มันหยุดก่อนเอาเป็นว่าจะต่อใน part หน้าแล้วกัน เห็นไหมผมพักไว้สักครู่แล้วกันจะต่อหรือไม่ต่อไม่รู้กันพักไว้ก่อน โอเคครับก็มาต่อนะครับ หลังจากที่เอาไอ้เหี้ยตกอีกแล้วไอ้เหี้ยแม่งตกได้ตกดี อะไรของมึงวะ อ่ะ save ไปก่อนแล้วกันความปลอดภัยของทรัพย์สิน
ถ้ายังให้กูดูมึงอีกเหรอ
อะไรคุณซีโร่คุณดูกับผมดิ save อันไหนวะ save กระเป๋าแล้วกันนะอันนี้แหละ save ไว้ save ซะทำให้ new อ่ะหายแล้ว
เป่าหัวก่อน
ก็มาต่อนะครับผมกับความน่าสะพรึงกลัวของ Land of the Dead อีนี่กดยาวมาทำไมวะ โอเคเพิ่มเป็นตัวนิดนึง
ไง มันไม่ซีซั่นมั่งอ่ะ
อ๋อเหมือนกับอะไรนะ Walking Dead เหรอ
คุณไม่เคยซีซั่นมั่งอ่ะมีแต่ซียาว
สี่เป็นเลยนะคุณอ่ะคือกระสุนปืนธรรมดาของเราปืนอะไรวะปืนกล็อกปืนกล็อก EO โอ้โหมาเลยหนึ่งตัวกูชักปืนปุ๊บมาเลยหนึ่งตัวโอ้โหมาอีกแล้วสองตัวสามตัว
หมดแล้ว อ้าวยังเหลืออีกเก็บไว้ทำไมสามนัด
ใช่ทำไมไม่มาอีกหนึ่งตัววะ
ยิงเล่นดิ
ทำไมไม่มาอีกหนึ่งตัวเลย
ยิงเล่น
อ้าวไม่มีว่ะ
เก็บไว้ยิงเล่น
อ่ะใส่ปืนแล้วกันเฮ้ยรู้สึกจะออกมาข้างนอกแล้วป่ะ เฮ้ยออกไปข้างนอกแล้วออกไปข้างนอกแล้ว โอเค ออกมาข้างนอกแล้วนะครับผม หลังจากที่น่ากลัวมาตั้งนาน แล้วก็ออกมาข้างนอกโอ้โหดูดูดูท้องฟ้า เป็นหลุมอ่ะ
ระวังซอมบี้โผล่มานะมึง
คงไม่มาง่ายมั้ง กำลังแคบอยู่ โอเคเราต้องไปที่
โรงพยาบาลบ้านี่หว่า
เราลงไปข้างล่างแล้วก็จะไปเจออะไรอีกมากมายที่เป็นอุปสรรคต่อชีวิตของเรา นะ
ซอมบี้ไงควาย
อ่ะลงไปข้างล่างแล้วเป็นฉากด้วย อะไรวะแบล็ค
มันไม่มี cutscene เลยเหรอเกมเนี้ย
คือผมโหลดรีแพ็กนะขออภัยด้วยนะครับสำหรับใครที่ดูผมเล่นอยู่ สามแล้วทำไมอีกสามแล้วทำไมมีซอมบี้
เนี่ยแหละดูคุณเล่นอยู่เนี่ย
ทำไมสามแล้วทำไมไม่มี
มันไม่มี cutscene เลยเหรอเนี่ยเกมนี้
โทษขอโทษผมเรื่องรีแพ็ก อ๋อแม่งอีกสามแล้วทำไมกระสุนไอ้ผู้หญิง เราจะไปที่ไหนไม่รู้นะ
เนี่ย
แม่งร้อนแทนอะผมว่าผมหยุดก่อนแล้วกันเอาไว้ต่อใน part หน้าเลยไหม
เอ้าเร็วจริง
โยอะ ไม่กี่นาทีแล้วผมแค่ทุกคุณดูดิ ไม่มั่นใจนะอาจจะนานอยู่เอาจะต่อก็ได้นะครับต่อก็ต่อถ้าคุณขออะ
ใครขอวะ
เอา
ถามก่อนใครขอวะ
ตกลงแค่ผมต่อไหมถ้าไม่ต่อผมไม่ได้อยู่ใน part หน้า
ทำต่อเถอะทำต่อเถอะ
โอเคที่คุณซีโร่ขอมาผมก็จัดให้เขาเลย กูกลัวนะกูร้อน
เอาผมจะปิดตาดูนะ
เราไปอยู่รถกัน
ผมพูดไว้แค่นี้ผมจะปิดตาดูนะ
เฮ้ยบ้านซีโร่ก็เล่นไปกันเถอะอ่ะปืนนี้เราเปลี่ยนปืนดีกว่าไอ้ปืนนี้ยังไม่ค่อยดี อ่ะคุณลุงว่าไงครับ
เย้ ลุงคอปเล่นปลาคลาย
เดี๋ยวมาแดกลูกโม่
เด็ดเค
ปลาใคร ข้างไหนอ่ะ
ไม่เหมือนคุณคุณเล่นเกมกาก
อ๋อผมแคสไปพอคนของผมแหละ
เกมมันกากจริงดูภาพดิเนื้อภาพ
โอ้โหแม่ง
ไม่สวย
ซอมบี้หายหมดเลย
พี่แกรวยมากอะซื้อฟาคายมาเล่น เฮ้ย ตัวอะไรอะ
ซอมบี้ซอมบี้เอาไอ้เหี้ยแม่งตกไปข้างล่าง มาดิ ไม่มาให้กูอีกเดี๋ยวเลิกนะมึง มาดิ นี่ไม่มาใช่ไหม ไม่มาใช่ไหม ไม่มาโอ้ไม่ตาย
เออ
จะเจอปืนนี้นี่ เป็นไงเป็นไง
โดนโดน
เอาดูดิ
มีเบสบอล เจอเบสบอลแล้วเอาไหมอะ
อะไรวะ กำลังเก็บ item อยู่ดีแล้วมีไม้ไปวงให้อีกอะไม่ทำไมวะ มึงเอามิซ่าเอาคอนมาให้เราทำไมเอาคอนมาแล้วก็มาให้เออเจริญแล้วเนาะ เอาเถอะผมไม่เก็บหรอกใช้แบบนี้แล้ว เราก็มาไกลพอสมควร
โนคำเตือน คำเตือนจากเทพเจ้า
เอา
เอา
อะไรวะมั่วละ
น้ำเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
ตัวเป็นการแฟบ
เย้สุลุงโม่รวยรวยกระสุน
เรารัวกระสุนนอนปานกลาง เอาไหนใช้นี่ดีวะโอเคนี่มีอยู่3
คุณครูเคาะเตอะเอ้ยเคาะโต๊ะ
โอ้ทำไมมันเงียบอย่างนี้วะ บรรยากาศทั้งวังเวงเหลือเกิน
What the fuck man
อย่ามานะเว้ย กลัวนะเว้ย
มาดิต้องมาดิมันต้องมาดิ
ทำไมบรรยากาศมันเงียบๆนี่วะ มาตรงนี้เหรอ โอเคครับ
นี่ตี 2แล้วเหรอวะ
ตี 2:20นี่แหละมันเรียกบรรยากาศร้อนๆเฮ้ยมีปืนด้วยมีปืนใหม่ลูกซองเหรอวะ
บรรยากาศหลอนๆนี่ มีปืนใหม่
Shotgun shotgun โอ้ยอด Amazing Possible
Amazing เขาไม่แต่
ไอ้เหี้ยแม่ง
Amazing แล้วแมน
ได้ปั๊บมีปุ๊บเลยครับ
นี่
สเต็ปเกมนี้
อเมโบ
สเต็ปเกมนี้มีได้ปั๊บมาปุ๊บมาลองเล่นทดสอบดิโอ้โหขึ้นอืดมีควันด้วยโอ้โหตายเลยนัดเดียว
บ้าบิน
โอ้โห นัดเดียวจอด
ลูกซองเก็บมากี่ล้านปีแล้วเนี่ย
ประมาณ สมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะฮะเป็นคนคิดค้นให้เรา
โอ้ปืนแม่งเน่าเลย
เฮ้ย ว่าไงเด็กแนว เด็กแนวว่าไง เอาตกอีกแล้วครับตกอีกแล้ว FP ตกอีกแล้ว FP อะไรวะพวกกันทำไมมันเมตตกแล้ว อ่ะชักกระสุนนิด เงียบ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  ไอ้ลูกซองยังไม่เหมือนเดิมเลย เอาไงดีวะบรรยากาศมันก็ร้อนนะ
ตี 2:21แล้วเหรอทำไมตี 2มันเร็วงี้ ยังไม่ทันทำให้อะไร
สวัสดีครับ